สวัสดีครับอยู่กับผมสมจิตรจงจอหอกับรายการอึ้งทึ่งเสียว วันนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อมาตามหากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับซึ่งเขามีชีวิตน่าสนใจมากครับเพราะเขาคุกคีกับสัตว์ที่เป็นอันตรายที่สามารถเอาชีวิตคนได้นั่นก็คือเสือนี่เองครับ จะดูร้ายแค่ไหนตามผมไปอึ้งทึ่งเสียวเลยครับแต่ก่อนอื่นขอกระตุกเหนือดเสือสักที นี่แน่กระตุกเหนือดเสือ และตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับพี่พิรมนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่พิรมครับถามหน่อยครับว่ากลุ่มคนที่เขาคุกคีอยู่กับเสือเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่าเรียกว่า Tiger Keeper ครับผม
ครับมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
เป็นผู้ดูแลเสือไม่ใช่ว่าใครที่มาเป็น Tiger Keeper ได้นะครับ เราคัดสรรจากหนึ่งนะครับ คนรักเสือ
ครับ
ครับสองไหวพริบดี
เรานำเขามาฝึกยังไงฮะ
ตอนแรกๆนะครับ เรามาฝึกที่ดูพฤติกรรมของเสือก่อน อันนี้เป็นพฤติกรรมที่เสือจู่โจมอันนี้เป็นพฤติกรรมที่เสือเป็นมิตร เรียนรู้นิสัยเสือแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปนะครับไม่ใช่ว่าทำงานได้เลยนะครับ
อืม ครับ
นู่นนะครับ บางคนมาสามเดือนสี่เดือนถึงเข้ากรงเสือได้ดูพฤติกรรมก่อน
โอ้โห แหมผมอยากรู้แล้วนะครับว่าการทำงานของ Tiger Keeper เนี่ยก็ทำกันยังไง
อ๋อได้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูเสือเล็กก่อนนะครับผมกับด่านแรกของเราก่อน
ครับ ได้ครับ
เชิญเลยครับผมทางนี้เลยครับ
ไปเลยครับเรามาถึงโซนนี้โซนนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
อ่านี้โซนห้องคลินิกเป็นเป็นส่วนที่เราดูแลเสือเล็กแรกเกิด
เสือเล็กแรกเกิดเนี่ยดูแลเขายังไง
ก็ตอนนี้เราจะควบคุมเรื่องอุณหภูมินะคะในกรงนอนเนาะแล้วก็จะมีการป้อนนมค่ะตอนนี้น้องจะป้อนนมทุกๆสามชั่วโมงค่ะ
อืม ครับ นี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
วันนี้อายุครบสิบเก้าวันค่ะ
เสือตัวเล็กดูแลยากไหม
เราค่อนข้างจะยากเราต้องใส่ใจนิดนึงค่ะเพราะว่าเราต้องดูแลเรื่องความสะอาดเป็นหลักเนาะแล้วก็
ครับ
การกินนมอะค่ะเขาต้องทานนมให้ได้ครบ
อืม โตแค่ไหนครับถึงจะให้เขาไปอยู่ที่กรงใหญ่ได้
ประมาณหลังจากสองเดือนค่ะ
สำหรับในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่จะดูแลเสือเล็กตั้งแต่แรกเกิด โดยจะมีสัตวแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะเสือเด็กนั้นต้องใช้ความเอาใจใส่เป็นอย่างมาก และเมื่อครบสองเดือน เสือเล็กเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปยังส่วนอื่นต่อไป เพื่อให้ Tiger Keeper ได้ดูแลนั่นเองล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่อีกกรงเสืออีกกรงหนึ่งครับต้องถามพี่พี่รมหน่อยครับว่ากรงนี้เสือเนี่ยเขาฝึกอะไรยังไงครับ
อ๋อกรงนี้แหละครับเป็นกรงเสือเล็กนะครับ Smallet ในการฝึกนะครับเราใช้ความรักนะครับเราจะมีคนฝึกมีพี่เลี้ยงคอยฝึกนะครับเพราะวัยนี้นะครับเป็นวัยที่ซนนิดนึงนะครับวัยเรียนรู้นะครับสมมุติเราไม่มีการฝึกอะไรมันจะซึมซับพฤติกรรมที่อาจจะเป็นสัตว์ป่าได้อันนี้เราอยู่กับมันเราเหมือนเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันนะครับในการ
ครับ ครับ อืม ครับ คลุกคลีกับเขา
ครับผมใช่ครับโอเคกับเขาครับ
อืม พอเข้ามาในกรงเสือประถมอ่าเมื่อกี้อนุบาลอันนี้ถือว่าเป็นประถมแล้วกันอายุประมาณ
อายุสามเดือนกว่าครับผม
สามเดือนต้องถามพี่นะครับว่าการเลี้ยงดูแลเขาเนี่ยพี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเสือ
ตอนนี้ผมทำงานที่นี่ได้สี่ปีแล้วครับ
เสือประมาณเด็กๆเนี่ยเขาสนไหมฮะ
ดื้อมากครับ
ดื้อมากดื้อแบบดื้อแบบเหมือน
<laughs>
เหมือนเด็กนี่เลยเหรอเขาเลี้ยงยากไหม
ใช่ครับผม เลี้ยงก็ยากนิดนึงครับ ต้องรู้ให้สอนให้เขารู้จักไม้แล้วก็รู้จักสตาฟ
ครับ
สอนให้เขารู้จักผิดรู้จักถูกเงี้ยครับใช่ครับ
ตัวสามเดือนนี่มีเล็บไหม
มีครับผมอ่าอย่างนี้ครับ พี่สมจิตจับดูก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ
โอ้ยท่านผู้ชม
อ๋อ
เนี่ย จับปุ๊บ เล็บโผล่หมดเลย
แต่เราตัดแล้ว
เล็บโผล่มา นี่เขาเรียกว่าเสือซ่อนเล็บ
ในส่วนนี้นั้นก็เป็นส่วนของเสือที่มีอายุ สาม เดือน ซึ่งเรียกว่าเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ หน้าที่ของ Tiger Keeper ที่ดูแลเสือเหล่านี้ก็คือต้องคอยทำความสะอาด ป้อนอาหาร รวมไปถึงการเล่น การฝึกฝนสั่งสอน ให้เสือมีความคุ้นเคยกับคน ซึ่งความยากมันอยู่ตรงที่พวกมันเป็นเสือเด็ก จึงอาจจะไม่รู้กำลังของตัวเอง จนอาจจะเล่นแรงเกินไป จึงอาจทำให้เกิดบาดแผลแก่ Tiger Keeper ได้นั่นเองล่ะครับ
พี่พิรมครับหลังจากเสือเนี่ยถือว่าเป็นเสือประถมแล้ว
ครับ
หลังจากนี้จะต้องไปที่ไหนต่อครับ
หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนเสือใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับผมเป็นประมาณสักสี่ไซส์แต่เราไปดูไซส์ใหญ่ที่สุด
หลังจากมาจากกรงเล็กนะฮะมาถึงกรงใหญ่ขึ้นเสือก็ตัวใหญ่ขึ้น
ครับผม
ตัวใหญ่นี้พิเศษยังไงบ้างครับพี่
เราจะมีการส่งเสริมพฤติกรรมเสือนะครับเพราะเนี่ยเสือไซส์เนี่ยจะเบื่อง่ายเราจะมีการล่อของเล่นให้เสือ
ครับ ครับ กรงอนุบาลเนี่ยตอนนั้นอายุสักสามเดือน
ครับสามเดือนครึ่งครับ
กรงนี้ล่ะ
กรงนี้สี่ปีครับผมเดี๋ยวคุณสมจิตเข้าไปในกรงไหมครับเดี๋ยวเราไปดูเสือใกล้ๆกัน
ถ้าผมเข้าไปขออนุญาตอยู่แบบห่างๆแบบห่วงๆได้ไหมครับ
ได้ครับผม ครับผมเดี๋ยวอยู่ประกบกับผมเลยครับผม
ครับผมเชิญครับพี่ ก็เหมือนเขาหยอกแล้วหยอกเขาไหม
ครับผมเหมือนแมวครับหยอกเขาให้เขาเล่นตามครับ
เออ
นะในจะเล่นครับ
โอ้ยตัวใหญ่มากดูดูขาเขาดิขาหน้าน่ะใหญ่มากท่านผู้ชมแล้วอย่างนี้เขาไม่หงุดหงิดเหรอครับ
กล้ามเนื้อขาครับ ไม่หงุดหงิดครับชอบครับ
อ๋อ
ในการออกกำลังกาย
หมายความว่าชอบให้เราหยอกเขาแบบนี้เขาก็รู้ว่าเราเล่นนะ
ครับผม ครับ
เนื่องจากเสือขนาดใหญ่เป็นเสือที่มีอาการเบื่อง่าย จึงอาจจะทำให้สุขภาพร่างกายพวกมันนั้นไม่แข็งแรง หรืออาจจะทำให้รูปร่างของพวกมันนั้นอ้วนได้ Tiger Keeper ที่ดูแลเสือเหล่านี้ จึงต้องมีหน้าที่กระตุ้น ให้พวกมันขยับร่างกายด้วยการเล่นกับพวกมันจากของเล่นที่ทำขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือใบไม้ และนอกจากนี้ยังมีการใช้ของเล่นเหล่านี้หลอกล่อพวกมันให้ลงน้ำเพื่อเล่นในน้ำออกกำลังกายอีกด้วยแหละครับ
หลังจากที่เราดูการเล่นของการออกกำลังกายของเสือแล้วเนี่ยต่อไปเราจะไปที่ไหนครับ
เดี๋ยวเราไปจะไปจุดที่ทำเป็นเห็นแบบพฤติกรรมของเสือที่เป็นนักล่าออกมานะครับซึ่งพี่สมจิตอ่ะคงจะได้ทำร่วมกับผม
อืม อ่า
ครับ
งั้นไปเลยดีกว่าครับไป สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๊อบครับ
คุณจ๊อบครับจุดนี้ทำอะไรบ้างครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า enrichment program
ขออีกทีที่
enrichment program
อืมไม่เหมือนเดิมนะเมื่อกี้ เกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็มันเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์
อืม
คือสัตว์พวกนี้มันอยู่ในสวนสัตว์เนาะบางพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้ปลดปล่อยออกมาอย่างเช่นพฤติกรรมบางอย่างที่มันทำในธรรมชาติ
ครับ เอ้พี่เหมือนกับสัญชาตญาณให้เขาแบบล่าไหมเมื่อกี้เราเห็นเขาเล่นแล้ว
ครับผม
ล่าสุดที่กรงล่างอ่ะเขาเลยหยอกเล่นเหมือนแมวแต่อันเนี้ย
อ่า อ่า อันนี้อันนี้มาถึงขั้นตอนการการตะครุบ การดึง
โอ
อ่า
การฉีก
้ อ๋อเป็นสัญชาตญาณของนักล่าเลย
อ่าใช่ครับผม
นักล่าครับผม
วิธีการทำไงบ้างพี่
ก็วัสดุเนี่ยเราจะใช้พวกธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาใช้ปากเล่นเนาะ บางครั้งเขาอาจจะกลืนเข้าไปได้ ด้านในเนี่ยเราก็จะใส่อ่าเขาเรียกรางวัลให้เขานิดหน่อย เป็นการกระตุ้นไก่ไก่ไก่
คือ ใส่ ใส่ไก่
ใส่ไก่เข้าไปพอเราใส่ไก่ปุ๊บเราก็จะห่อให้มันเป็นในลักษณะแบบนี้ครับพี่
อ๋อ อ๋อ
นี่มันก็จะเหมือนมัดข้าวต้ม เราได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เวลาเราเอาเข้าไปไว้ข้างในเนี่ย เราจะไม่วางธรรมดา ไม่วางที่พื้นมันง่ายไป
เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าในป่าเนี่ย มันจะต้องล่าไงครับ มันจะต้องวิ่ง บางทีมันจะต้องลงน้ำปีนต้นไม้เพื่อที่ไปเอาเหยื่อมันมาให้ได้
ถูกต้อง
ก็เอาไปแขวนไว้บนต้นไม้บ้าง ให้มันสูงหน่อยให้มันได้ใช้กำลังให้มันได้ใช้เล็บเกี่ยวมันหน่อย
อ๋อให้เขาปีนป่ายหน่อย ให้เขากระโดดหน่อย
ครับผม
อืม
อืม
หลังจากที่ไปดูการดูแลเสือมาหลายแบบ ในส่วนนี้คือการสร้างเสริมพฤติกรรมของเสือ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกมันนั้นทำอยู่เป็นประจำในธรรมชาติ นั่นก็คือการล่านั่นเอง ซึ่งเมื่อได้ทำการสร้างอุปกรณ์นี้ที่มีไก่ติดอยู่ด้านในแล้ว ทาง Tiger Keeper ก็จะต้องทำการเก็บเสือเข้ากรงพักก่อน จึงจะเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ได้ เพราะถ้าเกิดเข้าไปทั้งๆแบบนี้นั้น พวกเสือเห็นของชิ้นนี้แล้วแล้วก็จะพุ่งกระโจนใส่พวกเราอย่างแน่นอน
ต่อจากนี้จะทำอะไรครับ
ต่อไปนี้ก็คือเราจะทำการวาง enrichment เนี่ยไว้ตามจุดต่างๆ น้องเสือวิ่งออกมาจะได้วิ่งแยกกันเล่น
งั้นเชิญพี่ๆทุกคนติดตั้งได้เลยครับตามไอเดีย
อ่าพี่สมจิตสนใจไหมครับ
อ่ะได้ครับสักจุดหนึ่งครับมาเลยครับ
อ่าสักจุดหนึ่งแขวนบนนั้น เชิญเลยครับ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ หลังจากติดตั้งแล้วมาด้านนี้ก็ติดตั้งที่ กำแพง
อ่า
นะถือว่าเป็นกรงที่รั้ว และอีกจุดหนึ่งก็คือที่ต้นไม้เรามาดูนะครับว่าพฤติกรรมของเสือที่นี่หลังจากที่ปล่อยออกมาเขาได้กลิ่นของไก่กลิ่นของอาหารเขาแล้วเนี่ยเขาจะทำอย่างไรเขาจะล่ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปรอข้างนอกเลยนะฮะ
ไม่ครับ เดี๋ยวเราอยู่ข้างในนี้พี่เดี๋ยวเราจะรอดูกันข้างในเลยครับ
ฮะ เดี๋ยวเสือกระโดดมาทำไงอะ
เอ้ยไม่โดดมาหาเรามันโดดมาหาของ
อยู่กับผมนะ
ครับผมอยู่ดัง
อ่ะเพื่อท่านผู้ชมอยู่ก็อยู่ครับผมถ้าพร้อมแล้วครับเราจะดูครับพฤติกรรมของเสือ ปล่อยมาเลย เฮ้ยตัวแรกมา เฮ้ยปีนเฮ้ยกระโดด วิทีเดียวได้เลยอะตัวนี้ เฮ้ยตบตบซ้ายตบขวาตบ ยังไงเนี่ยอุ้ยหลุดแล้วแล้วเขาก็ใช้พยายามปากเขี่ยโอ้ย เฮ้ย
อืม
เขาใช้มือ เท้าหน้าสองเท้าตะปบเหยื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปได้เหรอ
เขาอ่าใช่ ได้ครับตอนนี้ก็
เพราะว่าอะไร
ถ้าเป็นที่เลี้ยงเนี่ยเขาคุ้นเคยกับการการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปหาแบบนี้ใช่ครับ
ให้อาหาร อืม
แต่ว่าพี่จะเดินเข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะครับด้านหน้าเข้าไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
เขาหวง
นึกว่าเราจะมาแย่งอาหารเขา
ถูกต้องครับผม
อื
ลองไหมครับสักตัวก็ได้ลองเดินไปข้างหน้าดู
ม ไม่ไม่เอาดีกว่าครับหลักๆที่เราให้อาหารเขาแบบนี้เพื่ออะไรบ้างครับ
กรงนี้นะครับเราจะให้เน้นเรื่องความความรู้กับนักท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยดีใจมากที่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเสือมาที่นี่ Tiger Kingdom เนี่ยเราเน้นความรู้ให้นักท่องเที่ยวว่าเสือเนี่ยเป็นยังไงมาจากที่ไหนปกตินักท่องเที่ยวเนี่ยต่างๆเนี่ยที่มาที่เนี่ยไม่รู้จักเสือหรอกมีรู้จักคำว่าเสือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวแต่มาที่เนี่ยเราจะได้ความรู้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
ทั้งกระโจนตะปบกัดขย่ำเรียกได้ว่าพวกเสือโชว์สัญชาตญาณนักล่าออกมาเต็มที่ซึ่งพี่สมจิตก็อยู่อย่างใกล้ชิดจริงๆแต่ก็ยังอุ่นใจได้ก็เล่นมี Tiger Keeper ประกบซ้ายขวาแบบนี้ซึ่งเมื่อเสือได้ของที่มันต้องการแล้วก็จะสามารถเข้าไปสัมผัสพวกมันได้แต่ห้ามเข้าด้านหน้าเด็ดขาดเพราะพวกมันคิดว่าจะมาแย่งของของมันอาจจะทำร้ายเราได้นั่นเองล่ะครับ
สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับกับผู้ดูแลเสือนะครับหรือว่า Tiger Keeper นั่นเองครับแหมต้องบอกเลยครับว่าเขาต้องดูแลต้องเอาใจใส่ต้องให้อาหารต้องเล่นเป็นเพื่อนกับเสือเพื่อความคุ้นเคยแล้วก็คลุกคลีกับเสือเนี่ยเป็นเสมือนเพื่อนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณพี่พิรมแล้วก็ทาง Tiger Kingdom แม่ริมเชียงใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
ครับผมครับยินดีครับ
และผมขอการันตีเลยว่าบุกอาณาจักรเสืออึ้งทึ่งเสียว